ก่อนจะรับพรอาตมาขอกล่าวอนุโมทนากถาเนื่องในงานบุญกฐินนะที่วัดป่าโนนภูทรายปีนี้ก็เรียกว่าเราได้มารวมกันในการ ทอดผ้ากฐิน ถ้าเป็นกฐินชาวบ้านเขาจะเรียกว่าทอดผ้ากฐิน ถ้าเป็นกฐินหลวงก็จะเรียกว่าทอดผ้าพระกฐินนะก็จะเพิ่มคำว่าพระขึ้นมาอีก ถ้าเป็นวัดหลวงก็พระอุโบสถ แต่ถ้าเป็นวัดราชเนี่ยก็เป็นโรงอุโบสถ ก็จะมีคำเรียกของเราเนี่ยเป็นผ้ากฐินนะผ้ากฐินทาน นะซึ่งเราก็ มีศรัทธาหลายๆฝ่ายมาร่วมกันกฐินสามัคคีคือร่วมกันหลายฝ่ายอันนี้เรียกว่าเราทำบุญกฐินนะเพื่อให้มันเกิดเป็นบุญเป็นกุศลเราเอาทรัพย์ภายนอกนะมาสร้างเป็นทรัพย์ภายในนะบุญกฐินบุญกฐินเขาจะเรียกว่าทอดผ้ากฐิน นะทอดผ้ากฐินก็คือเราเอาผ้าไปวางไว้ในท่ามกลางสงฆ์หรือต่อหน้าสงฆ์ ทอดผ้าป่าก็คือเอาผ้าไปห้อยไว้ตามต้นไม้บาง นะบางทีเราก็ทำจำลองอย่างนี้แหละเอาต้นไม้แล้วก็ไปห้อยในกิ่งไม้เรียกว่าทอด คำว่าทอดก็ แปลออกมาเป็นภาษาบ้านเราเหมือนกับว่าเราไปวางไว้ นะหรือว่าไปทิ้งไว้ ไปทิ้งไว้ไปวางไว้ แต่ถ้าถวายนี่คือถวายกับมือถวายผ้ากฐินนี่คือถวายกับมือถวายผ้าป่านี่ก็ถวายกับมือหรือถวายอาหารนี่ถวายกับมือ พระท่านก็เอามือรับ แต่กฐินนี่เขาจะเรียกว่าทอดกฐินคือเราไปวางไว้ในท่ามกลางสงฆ์หรือต่อหน้าสงฆ์ เพื่อว่าให้พระท่านอปโลกนกรรมนะคือมอบให้ภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่กรานกฐิน นะเวลากรานกฐินแล้วก็จะมีภิกษุรูปเดียวนะที่จะทำหน้าที่ในการกรานกฐินโดยคณะสงฆ์มอบหมายยินยอม นะวันนี้ก็พระทองจันทร์สุธรรมโมนะท่านทำหน้าที่ในการเป็นผู้ที่กรานกฐินนะตัวนี้เป็นสังฆกรรมเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ ส่วนหน้าที่ของญาติโยมก็คือการทอดกฐินนี่เสร็จสำเร็จแล้วนะสำเร็จเราทำสำเร็จแล้วเราก็มาวางไว้ในท่ามกลางสงฆ์ ต่อไปก็เหลือเฉพาะหน้าที่ของพระสงฆ์ที่ท่านจะทำหน้าที่ตัดเย็บย้อมแล้วก็กรานอาจจะเป็นช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็น กฐินที่จะสำเร็จสมบูรณ์ ท่านจะเลือกเอาผ้าผืนใดผืนหนึ่งนะเอาไปตัดไปเย็บไปย้อมก็ไม่ใช่ว่าจะเอาหมดทุกผืนหรอกนะเอาผืนใดผืนหนึ่งนะแต่เจตนารมณ์ของเราก็คือมา ตั้งใจอยากให้ท่านนะเอาผ้าที่เราถวายนี่กรานแต่ว่ามันก็กรานไม่หมด นะเราก็ต้องเข้าใจท่านก็หยิบเอาผืนใดผืนหนึ่งไปกรานเป็นตัวแทนนะมันก็ทำให้สำเร็จเป็น บุญกฐิน นะส่วน เรียกว่าอุปกรณ์หรือว่า บริขาร นะซึ่งเป็นองค์ประกอบจะเป็นต้นเงินต้นอะไรต่างๆหรือว่าเป็นผ้าเป็นของสิ่งอื่นตัวนี้เรียกว่าเป็นบริวารนะทำเหมือนกับต้นไม้ก็เหมือนกับว่าเป็นกิ่งเป็นใบเป็นก้านเป็นสาขา เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่ง นะแต่ว่าส่วนที่เป็นหลักจริงๆก็คือผ้านะวันนี้เราก็ได้มาทำบุญกฐิน นะเพื่อจะได้ สร้างบุญสร้างกุศลในทางพุทธศาสนา เราจะทำบุญกฐินก็ทำได้ยากนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติให้เฉพาะ ภิกษุที่อยู่จำพรรษาโดยการห้ารูปขึ้นไป นะทำบุญกฐินมันถึงจะสำเร็จนะตามธรรมวินัยแต่ถ้าเราจะไปทำตามอำเภอใจของเราหนึ่งองค์หนึ่งสององค์ก็ทำเหมือนกัน นะเป็นนิมนต์พระวัดอื่นมาร่วมให้ไปเป็นคณะสงฆ์แต่ถ้าตามธรรมวินัยแล้วก็เลยว่าต้องห้ารูปขึ้นไป นะเพราะว่าห้ารูปนี่คือสงฆ์สี่รูปแล้วก็บุคคลอีกหนึ่งรูปในการที่จะทำหน้าที่กราน นะส่วนสงฆ์สี่รูปนั้นเป็นผู้อปโลกมอบหมายให้ภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งนะทำหน้าที่ในการกรานอันนี้มันเป็นวิธีสังฆกรรมแล้วก็เรียนรู้ไว้เบื้องต้น ญาติโยมของเราก็ได้มีโอกาสได้ทำบุญนะบุญกฐินนี่มันจะมีเวลาจำกัดอยู่เพียงเดือนเดียว นะหลังจากออกพรรษาเริ่มตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง มันเป็นการละทานทานเฉพาะการ ถ้าคนไหนได้ทำก็ชื่อว่าเราได้ทำในสิ่งที่ทำได้ยากนะเพราะว่าบุญกฐินนี่ทำได้ยากแม้แต่คณะสงฆ์นี่ก็ยากนะกว่าจะได้พระห้ารูปนี่บางทีก็โอ้ลำบากเหมือนกันเพราะว่าลูกหลานของเราบางทีก็ ไม่ได้บวชนะภิกษุก็ไม่มากพออย่างนี้ก็ต้องบางทีก็ต้องไปขอร้องหรือว่าไปนิมนต์วัดพระองค์โน้นองค์นี้มาจำพรรษาด้วยกันนะเพื่อจะให้ได้ครบห้า เมื่อได้ครบห้าแล้วญาติโยมก็ได้มีโอกาสได้สร้างบุญกฐินกัน เราก็ชื่อว่าได้ทำบุญพิเศษนะวันนี้เราก็เจ้าภาพได้หลายท่านก็ชื่อว่าได้มาสร้างบุญสร้างกุศลบุญกฐินวัดเราก็กำลังก่อสร้างนะศาลาที่เราอยู่นี่แหละถ้าเราสังเกตดีๆพื้นของเราเนี่ยยังไม่ได้เทปูนเทคอนกรีตเลยนะยังเป็นดินเป็นหญ้าอยู่นะถ้ามีงบพอก็โครงการท่านว่าจะเทพื้นอยู่เทพื้น นะเพื่อจะได้ดูดีขึ้นกว่าเก่า เราก็ได้นั่งสบายไม่ต้อง นั่งเปื้อนฝุ่นเปื้อนอะไรนี่ก็มีเสื่อมีอะไรอยู่หรอกแต่เราก็ระวังบางทีมันก็ลื่นเหมือนกัน นะอันนี้เราก็เราเป็นงานก่อสร้างทนุบำรุงพุทธศาสนาสมบัติพระศาสนาเป็นสมบัติส่วนกลาง ไม่ใช่สมบัติของภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งนะเพราะว่าเราถวายเป็นถวายเป็นสงฆ์ของสงฆ์เป็นของส่วนกลางเป็นของสถาบันของพระพุทธศาสนาของเรา เราก็สร้างขึ้นเพื่ออำนวย ประโยชน์หรือว่าอำนวยความสะดวกในการประกอบกิจในการบำเพ็ญบุญต่างๆบุญกฐินบุญผ้าป่าบุญสังฆทานบุญอะไรต่างๆเราจำเป็นต้องได้ใช้สถานที่นะศาลาเวลาฝนตกเวลาอะไรเราก็ได้หลบฝนหลบแดดด้วย นะอย่างทุกวันนี้ฝนยังตกไม่หยุดเลยแต่ก็ยังดีนะนะแถวเรานี่น้ำไม่ท่วมปีกลายจะมามาร่วมงานบุญกฐินนะข้างหลังข้างๆเนี่ยเป็นทะเลไปเลย <laughs> น้ำท่วมนะก็เป็นที่น่าสงสารญาติโยมชาวบ้านชาวนาปีนี้ก่อนมองไปตามทุ่งนาก็เหลืองอลามไปหมดนะเป็นทุ่งทอง เป็นอู่ข้าวปีกลายเป็นอู่น้ำมีแต่น้ำมีแต่เรือนะพวกญาติโยมก็ไปหาเอาเก็บหอยเก็บอะไรบ้างไปขายไปทำเป็นอาหารบ้าง มันไม่รู้ที่จะ คิดอะไรออกมันก็เอาในสิ่งที่มันพอจะเอาได้ส่วนข้าวนี่ก็ทิ้งไปกับน้ำไปหมดนะก็น่าเสียดายนะเราทำมาตั้งหลายๆเดือนแต่มาจบออกข้าวเดียวคือน้ำท่วม นะไม่รู้ว่ารัฐบาลก็ช่วยเหลือเยียวยากันมากน้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ปีนี้ก็อุ่นใจแล้วนะเราทำนาก็ได้ข้าว นะพอได้กินบ้างพอได้ขายบ้างก็ชื่อว่าเราก็ ต่อลมหายใจได้นะถ้าไม่มีข้าวไม่มีน้ำนี่ก็ลำบากไปรับจ้างไปทำงานไปอะไรมันก็ได้นิดๆหน่อยๆนะถ้าคนมีอายุมากแล้วก็ค่าตอบแทนมันก็ไม่สูงเท่าไหร่ นะถ้าคนมีอาชีพอื่นก็ยังดี วันนี้พวกเราทั้งหลายก็ได้มาทำในสิ่งที่ควรทำนะคือเราได้สร้างบุญสร้างกุศลในพุทธศาสนา ชีวิตของเราลมหายใจของเราที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์สิ่งที่มีคุณค่าสูงสุดก็คือบุญกุศล เพราะอะไรเพราะว่าบุญกุศลเนี่ยมันจะไปเสริมสร้างพลังงานทางจิตใจของเราให้มีกำลัง แล้วก็บุญกุศลนี่จะช่วยผลักดันจิตวิญญาณของเราไปสู่โลกเบื้องหน้าไปสุคติได้พุทธเจ้าท่านว่าสุขโขปุญญสะอุตโย การสะสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้ นะปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติบุญย่อมเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลายเมื่อละโลกนี้ไป ส่วนญาติพี่น้องพ่อแม่พึ่งไม่ได้ นะคนอื่นนี่พึ่งไม่ได้ทรัพย์สมบัตินี่ก็พึ่งไม่ได้แต่เราใช้สอยได้ขณะที่เรายังมีลมหายใจแต่เมื่อหมดลมหายใจแล้วมีแต่บุญอย่างเดียวที่เป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลาย นะถ้าเราไม่ได้สร้างบุญไม่ได้สร้างกุศลในเวลาตายไปนี่อภัพ สัตว์โลกทั้งหลายตายด้วยความอภัพนี่มีมากเหลือเกินคนที่ประมาทในบุญในกุศลเกิดขึ้นมาก็ไม่ได้กินแต่เล่นแต่เที่ยว เวลาตายไปเนี่ยสิ่งที่มันเราได้กินได้เล่นได้เที่ยวมันก็ จางหายไปกับกาลเวลามันไม่มีอุปการะต่อจิตใจเลยเวลาไปนี่ก็ไปแบบโดดเดี่ยวไปแบบอาภัพบุญกุศลที่พึ่งไม่มีเลยนะบางทีมันก็ตกระกำลำบากไปสู่อบาย ถ้าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลถ้าสัตว์โลกทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างกุศลย่อมจะมีที่พึ่งเมื่อเราเดินทาง เราเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอย่างนี้แหละ เรามีทรัพย์พอติดไม้ติดมือไปแล้วก็สะดวกสบาย ทรัพย์ที่เรานำไปได้ก็ต้องเป็นทรัพย์ที่มีมูลค่าและก็ถือไปได้ง่ายของที่มันหนักของที่มันถือยากมันก็ออกไปไม่ติดตามไปไม่ได้บุญกุศลนี่ก็เหมือนกันเราทำแต่ละครั้งละครั้งมันจะไปอยู่ในจิตวิญญาณจิตใจของพวกเราทุกคน มันจะไปแทรกซึมอยู่ในจิตวิญญาณ จิตวิญญาณในส่วนที่ไม่ตายมันมีอยู่พุทธเจ้าถึงบอกปฏิสนธิวิญญาณ ปฏิสนธิวิญญาณที่มันเที่ยวไปในวัฏสงสารแม้แต่พุทธเจ้าของเราเนี่ยเที่ยวไปถึงสี่อสงไขยแสนกัป แม้แต่ว่าท่านปรารถนาได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าปฏิบังกรนี่ นะว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าสี่อสงไขยแสนมหากัปท่านก็เที่ยวไปด้วยจิตวิญญาณที่อาศัยบุญกุศลนะที่เที่ยวไปบุญกุศลนี่จำเป็น ต่อสัตว์โลกทั้งหลายเมื่อบุญมันมากพอ บุญมันมากพอมันจะก่อประโยชน์ให้เราได้สำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาในสิ่งที่เราหวัง ถ้าเราหวังมรรคผลนิพพานมันก็จะเป็นหนทางไปสู่มรรคผลนิพพานได้ ถ้าเราหวังในฐานะของเศรษฐีกุฎุมพีนี่ก็สามารถสำเร็จได้ แม้แต่ว่าปรารถนาความเป็นพระราชามหากษัตริย์นี่ก็เป็นได้ด้วยอำนาจบุญ บุญนี่เราจะเป็นต้นเหตุหรือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ในคุณธรรมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกแม้แต่คุณธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อาศัยบุญบุญคือการให้ทานบ้างรักษาศีลบ้าง หรือว่าการออกบวชการเจริญปัญญาอะไรต่างๆบุญสามสิบป้องสามสิบทัศหรือว่าบุญสิบทัศเนี่ย บารมีสิบอย่างอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดรวมกันแล้วก็เป็นสามสิบ อันนี้สามารถให้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้แต่ถ้าปรารถนาเป็นพระราชามหากษัตริย์ หรือปรารถนาความเป็นเศรษฐีกุฎุมพีนี่นะเราก็ไม่ต้องบำเพ็ญบุญญาธิการมากเหมือนเหมือนพระพุทธเจ้า นะถ้าบุญให้ทานแล้วก็ปรารถนาเอานี่ก็ได้ แต่ต้องบุญต้องมากพอนะถ้ามันไม่มากพอเราก็ต้องสร้างมันให้มันเพียงพอเหมือนกับเราสะสมทรัพย์ในโลกของเรานี่แหละทรัพย์ถ้ามันมีมากพอมันก็เป็นเศรษฐีได้ แต่ถ้ามันมากยิ่งขึ้นไปอีกก็เป็นมหาเศรษฐีคือเศรษฐีที่เรียกว่าระดับสูง นะเศรษฐีพอปานกลางนี่ก็อาจจะประมาณร้อยล้านพันล้านนี่ประมาณนี้ถ้าเป็นแสนล้านนะขึ้นไปก็เป็นมหาเศรษฐีละแต่ถ้าเป็นระดับ ล้านสิบล้านยี่สิบล้านก็เรียกเป็นคนรวยธรรมดาเป็นคนรวยเป็นคนมีกระตังนะถ้าเป็นชาวบ้านของเราก็มีหลักหมื่นหลักแสนพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินพอได้ทำให้การเป็นอยู่สะดวกสบายขึ้นแต่ถ้าคนเป็นหนี้แล้วทีนี้มันลำบากเลยทีนี้นะเป็นหนี้กู้หนี้ยืมสินเข้ามาอย่างนี้คิดแล้วก็ท้อใจ เป็นหนี้ธนาคารเป็นหนี้ออมสินเป็นหนี้ธกสเป็นหนี้เพื่อนบ้านคิดแล้วก็เศร้าใจเหมือนกันไม่รู้จะหาเงินที่ไหนไปใช้หนี้นะบางทีก็ขายข้าวข้าวก็ไม่มีราคาอย่างนี้แหละบางทีไปลงทุนอะไรก็ขาดทุนอย่างนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องเป็นหนี้มันเราก็ท้อใจเหนื่อยใจเหมือนกันทุกข์ใจบางคนก็นอนไม่หลับเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยหนี้มากเกินไปมากจนเราไม่คิดว่าจะไม่มีความสามารถที่ใช้หนี้ มันจะต่างกันตอนที่เราไปกู้ไปยืมถ้าไปกู้ไปยืมก็กลัวแต่เขาไม่ให้กลัวแต่มันจะไม่ได้มากอยากได้เยอะๆแต่พอได้มาแล้วพอจะจ่ายคืนอย่างนี้มันก็ ไม่อยากจะจ่ายแล้วแต่นี่บางทีมันก็ผัดวันประกันพรุ่งอะไรต่างๆดูวันนี้พวกรัฐบาลเขาก็เลยว่าพักหนี้เกษตรกรลงมาไปอีกพอได้เราได้หายใจถึงว่าตอนไปยืมมีแต่อยากได้แต่พอใช้หนี้แล้วมันเราก็ไม่มีเงินจะใช้อันนี้มันก็สร้างความลำบากใจในทางพุทธศาสนาของเราความสุขเกิดจากการมีทรัพย์เมื่อเรามีทรัพย์เราก็มีความสุขความสุขเกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์ถ้าเราได้ใช้จ่ายทรัพย์มันก็สร้างความสุขได้ บางคนถ้ามีทรัพย์มากๆแต่เราไม่เอาประโยชน์เลยบางทีก็มาสะสมไว้เฉยๆเราไม่สร้างประโยชน์ตนแล้วก็ประโยชน์คนอื่นเราก็ไม่ได้ความสุขเหมือนกันทุกครั้งที่เราใช้จ่ายทรัพย์เราก็ทำให้เกิดความสุขซื้ออาหารซื้อผ้าซื้ออะไรต่างๆมาใช้มาสอนแล้วก็ได้ความสุขนะบางทีเรามีทรัพย์เราไปซื้อรถเราก็ รถก็พาไปโน่นไปนี่ได้นะเรามีความสุขเพราะการใช้จ่ายทรัพย์ถ้าเราไม่ใช้จ่ายทรัพย์บางทีทรัพย์มันก็เป็นนายเราเหมือนกันเราต้องได้เฝ้าต้องรักษาเหมือนกับคนเฝ้าบ้านเฝ้าสวน เรามีทรัพย์เราก็เฝ้าทรัพย์เหมือนกันบางทีเสียดายไม่กล้าใช้อย่างนี้บางทีมันก็ทรัพย์ก็เป็นเครื่องผูกผูกให้เราในสยบอยู่ฉะนั้นการที่เราเอาประโยชน์จากทรัพย์นะให้มันก่อประโยชน์ในปัจจุบันและก็อนาคตโดยการสร้างบุญสร้างกุศลหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นอันนี้เราบอกความสุขมันจะเกิดขึ้นในปัจจุบันและก็อนาคตด้วย ความสุขอย่างหนึ่งของญาติโยมของเราก็คือความไม่เป็นหนี้ นะความไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินแล้วก็สบายคิดว่าเราไม่ได้ติดค้างใครเราก็อยู่สบายนะถ้าเราไปเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ทุกข์ใจทรมานใจ ความสุขอย่างหนึ่งของญาติโยมก็คือการที่เราประกอบอาชีพสุจริตไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองไม่ผิดศีลธรรม นะเราทำงานแล้วก็ทำงานด้วยความสุข เราอย่าไปเสี่ยงโชคอะไรต่างๆนะโชคมันเป็นเครื่องหลอกลวงทำให้เราหลงติดนะคิดว่าลงทุนน้อยๆแล้วก็ได้เยอะๆอันนั้นมันเป็นเครื่องหลอกลวงฉะนั้นทุกวันนี้ยิ่งมีการพนันออนไลน์หรืออะไรต่างๆคนติดกันงอมแงมบางทีติดแม้กระทั่งพระเลย พระก็ยังติดการพนัน <laughs> ติดทางมือถือทางอะไรนี่แหละเพราะว่าเขาสร้างแรงจูงใจหลอกลวงนะบางวัดเนี่ยโอ้จน เสียหายบางทีก็ขายของในวัดไปใช้หนี้ก็มีอันนี้มันเป็นเครื่องหลอกลวงนะเป็นภาพลวงตาทำให้คนทั้งหลายมีความอยากได้ความโลภมากลาภมันก็หายบางทีก็เลยติดค้างเป็นหนี้เป็นสินฉะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องพยายามทำงาน ถ้าเรามีงานแล้วก็มีผลตอบแทนมีผลของงานตอบแทนทำมากทำน้อยมันก็ได้คุ้มค่าตามที่เราทำนั่นแหละเราอย่าไปมักมาก นะทำได้น้อยได้ได้เยอะๆมันเป็นเครื่องหลอกลวงเท่านั้นแหละนะเพราะว่าเขาก็หวังผลประโยชน์จากเราเราก็หาเรื่องมันหลอกลวงเราทำในสิ่งที่เราทำได้แล้วก็ได้ผลคุ้มค่ามันมีเหตุมีผลกำกับอยู่นะถ้าเราไปเอามันเกินเหตุเกินผลมันก็ผิดหวังแล้วนะมันเข้าสู่อบายวงจรอุบาทเขาว่า ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเวลาเราทำการทำงานแล้วก็ต้องตั้งอยู่ในศีลธรรมตั้งอยู่ในกฎหมายบ้านเมืองรองรับเราอย่าไปทำเฉพาะอยากได้อย่างเดียวนะความโลภมันจะปิดบังปัญญาปิดบังความผิดถูกดีชั่วจนเรามองไม่เห็นความผิดพลาดมีแต่คิดแต่แง่จะได้แง่เสียเรามองไม่เห็นมันก็ บางทีเราไปทำจริงๆมันก็มีแต่รายจ่ายทีนี้รายรับมันไม่เพียงพอต่อรายจ่ายมันก็ขาดทุน ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องตั้งอยู่ในเหตุในผลจะทำอะไรก็ต้องทำให้มันถูกต้องแม่นยำตามกฎหมายบ้านเมืองอย่าไปทำด้วยความเสี่ยงนะถ้าทำด้วยความเสี่ยงมันก็ผลมันก็ก่อให้เกิดความผิดพลาดได้ง่ายนะฉะนั้นการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลของพวกเราทั้งหลาย เป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายต้องตระหนักเพราะว่าเวลาหมดลมหายใจแล้วบุญเท่านั้นแหละที่จะเป็นที่พึ่งของเราเมื่อละโลกนี้ไป ถ้าเราไม่มีบุญไม่มีกุศลแล้วเราจะไปด้วยความลำบากบุญไม่มีจิตใจของเราก็ตกต่ำมันขาดพลังงานในการที่จะผลักดัน ไปสู่ความเจริญได้เหมือนกับเราอยู่ในโลกเราไม่มีทรัพย์อย่างนี้แหละมันก็ก่อให้เกิดความลำบาก ถ้าเรามีทรัพย์เรามีสติปัญญามันเราก็จะสามารถได้อยู่ในโลกด้วยความสุขบุญกุศลก็เหมือนกันบุญกุศลเนี่ยมันเป็นพลังงานของจิตวิญญาณที่จะไปสู่โลกเบื้องหน้าโดยสุคติโลกสวรรค์ ถ้าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลนะอย่างน้อยๆสวรรค์ชั้นจาตุมาราชิกา เราก็ไปเกิดได้นะสวรรค์ชั้นต่ำอยู่ตามต้นไม้อยู่ตามบ้านตามเรือนตามอะไรต่างๆนะหรือว่าอยู่ในอากาศบ้างพวกภูมิสถานต่างๆนะมีเหล่าเทพเหล่า อันนี้อยู่เป็นจำนวนมากอันนี้ก็เรียกว่าเขาเคยได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้ บางทีก็สร้างบาปด้วยสร้างบุญด้วยแต่เวลาตายแล้วนึกถึงบุญก็เลยไปอยู่ในสวรรค์ชั้นต่ำจาตุมาราชิกามีท้าวมหาราชทั้งสี่ปกครอง ปกครองทิศเหนือบ้างทิศใต้บ้างนะทิศตะวันออกทิศตะวันตกมีท้าววิรุณมีท้าววิรูปักษ์มีท้าว วิรุณหกอะไรต่างๆแล้วก็ท้าวทะตรสปกครอง และโลกทั้งสี่เรียกว่าจตุก็แปลว่าสี่มหาราชทั้งสี่ปกครองอันนี้เป็นเทพชั้นต่ำเทพที่สูงขึ้นไปนี่ก็ชั้นดาวดึงส์บ้างมีพระอินทร์เป็นผู้ปกครองชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตอะไรต่างๆถ้าจะเปรียบเทียบกับโลกมนุษย์ของเราก็ ประชาชนชาวบ้านธรรมดานี่ก็ระดับหนึ่งนะข้าราชการนี่ก็ระดับหนึ่งพ่อค้านี่ก็ระดับหนึ่งหรือว่าผู้นำนะเป็นผู้ว่าหรือว่าเป็นนายอำเภอหรือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ก็ระดับหนึ่งนะถ้าสูงไปนั่นก็เป็นกษัตริย์นะพระราชามหากษัตริย์นี่ก็ระดับหนึ่งเราก็ปกครองกันในระดับชนชั้นที่มีความสามารถสูงนะก็ปกครองคนที่มีความสามารถต่ำเป็นปกติคนมีความรู้สูงก็ปกครองคนที่มีความรู้ที่ต่ำกว่านะเราก็อยู่ด้วยกันในลักษณะอย่างนี้ล่ะโลกสวรรค์ก็เหมือนกันมันก็มีชั้นต่ำบ้างชั้นสูงบ้างตามภูมิแห่งปัญญาตามภูมิแห่งบุญแห่งกุศลฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเราทำบุญทำกุศลเอาไว้ไม่เสียเปล่าเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะไปสร้างสมพลังงานของจิตวิญญาณ นะเมื่อเราแตกดับไปแล้วอำนาจบุญกุศลนี่เรามันจะผลักดันให้เราไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้สวรรค์ชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูงได้ถ้าเราไม่มีบุญไม่มีกุศลและจิตใจของเราอาภัพจิตใจของเราห่อเหี่ยว นะเหมือนกับว่าต้นไม้มันขาดน้ำหล่อเลี้ยงขาดปุ๋ยหล่อเลี้ยงอย่างนี้แหละมันก็แห้งแล้งมันก็ใบมันก็ร่วงกิ่งก้านมันก็ตายไปทีเล็กๆน้อยๆไปมาก็ตายทั้งต้นเลยจิตใจของมนุษย์ก็เหมือนกันถ้าเราไม่มีบุญไม่มีกุศลแล้วจิตใจมันห่อเหี่ยวจิตใจมันตกอับอับเฉานะเรียกว่ามันตายจากโลกมนุษย์ก็ไปสู่อบายไปเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์นรกบ้างสัตว์ติรัจฉานบ้าง เพราะว่าเกิดเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะรักษาไว้ซึ่งคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์มันก็เลยตกต่ำไปสู่ภพ แห่งอบายฉะนั้นพวกเราทั้งหลายควรเสริมสร้างบุญกุศลเพื่อหล่อเลี้ยงคุณธรรมของมนุษย์ที่ให้สมบูรณ์อย่าให้มันเสื่อมแล้วก็พยายามต่อยอดให้ไปสู่สวรรค์ให้ได้นะสวรรค์นี่มันจะเป็นสถานที่ที่เราว่ามีแต่ความสุข เราจะไม่ได้ตากตามทำงานเพราะว่าบุญที่เราสร้างไว้มันจะไปก่อให้เกิดเป็นทิพยสมบัติผ้าก็เป็นสมบัติอันเป็นทิพย์เหมือนกับเราถวายผ้าอย่างนี้ล่ะก็เหมือนกับว่าเรามาปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งผ้าเอาไว้ นะเวลาเราตายไปสู่ในสวรรค์อย่างนี้เราก็ได้ผ้าที่เราได้เคยให้ทานนี่แหละมันเป็นผ้าทิพย์ขึ้นมา ถ้าเราได้ถวายพวกเสนาสนะมันก็ก่อให้เกิดเป็นวิมาน เราไม่จำเป็นต้องไปจ้างช่างจ้างอะไรไปทำวิมานให้ในสวรรค์ เพราะว่าเราเคยได้สร้างบุญสร้างกุศลในการถวายกุฏิบ้างศาลาบ้างอะไรต่างๆเราได้มีส่วนร่วมนะเวลาตายไปเราก็เออเราคิดว่าเราได้สร้างเอาไว้แล้วมันก็ก่อให้เกิดเป็นวิมานในสวรรค์ได้ นะเสื้อผ้าอาหารก็เหมือนกันอาหารเราท่านเราเคยถวายอาหารชนิดใดก็แล้วแต่ นะเวลาเราไปเกิดในสวรรค์อาหารที่เราเคยได้ให้ทานมันก็ผุดขึ้นเกิดผุดขึ้นนะแม้แต่ตัวของเราเทพก็เกิดผุดขึ้น อาหารที่เป็นทิพย์หรือว่าสมบัติที่เป็นทิพย์ก็เกิดผุดขึ้นเราก็ได้เสวยความสุขในทิพยสมบัติจนกว่าว่ามันจะหมดวาระแห่งบุญบุญมันส่งผลจนมันมันหมดสิ้นแล้วมันก็มาเกิดในมนุษย์ เหมือนกับญาติโยมของเราสะสมเงินทองไว้ตั้งแต่ยังหนุ่มๆทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพสะสมไว้มากเวลาแก่แล้วก็อาศัยทรัพย์ที่เราได้สะสมเอาไว้มันก็ไม่ลำบากเราไม่ต้องไปตากตำทำงานอีกนะเพราะว่าทรัพย์ที่เราหามาตั้งแต่ยังหนุ่มๆเนี่ยมันมีเพียงพอที่จะใช้จ่าย ไปจนถึงหมดอายุไขการงานเราไม่มีก็จริงแต่ว่าเราก็ยังมีทรัพย์ใช้จ่ายอยู่อันนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราได้สะสมทรัพย์เอาไว้ สติปัญญาของมนุษย์นี่มันหาได้มากกว่าเราที่เรากินในแต่ละวันละวันนะเราก็เก็บรักษาสะสมเอาไว้ เวลาเราทำงานไม่ได้เราก็พอได้อาศัยของเก่าอาศัยบุญเก่าหรือว่าอาศัยทรัพย์ที่เราสะสมเอาไว้เราก็ไม่อัตคัดขัดสน เราก็อยู่ด้วยความผาสุกบุญกุศลนี่ก็เหมือนกัน ลำพังที่เราจะหาอยู่หากินมันเหลือเฟือนะเราก็พยายามสร้างประโยชน์สร้างบุญสร้างกุศลไว้ในพุทธศาสนา เวลาเราหมดลมหายใจแล้วเราก็มีทิพยสมบัตินะเป็นที่เสวยถ้าเราไม่ได้ทำมันก็ไม่มีเราจะไปอาศัยญาติพี่น้องอุทิศไปให้บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้พุทธเจ้าก็ไม่รับประกันท่านว่าบุญที่เราอุทิศให้แก่เปรตญาติก็ได้เฉพาะจำพวกเปรตจำพวกหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้ทั่วๆไปฉะนั้นพวกเราทั้งหลายควรสร้างด้วยตนเองเมื่อเราทำงานด้วยตนเองเราก็ได้ทรัพย์เป็นทรัพย์อันเกิดจากผลงานของเราการที่เราทำบุญก็เหมือนกันเราทำด้วยตนเองบุญมันก็เกิดขึ้นเพราะการกระทำของเรามันเป็นสมบัติของเรานะบุญก็เป็นสมบัติอันเป็นทิพย์อย่างหนึ่งที่พวกเราทั้งหลายควรให้เวลาแล้วก็ให้โอกาสแก่ตัวเราเพื่อได้สร้างบุญสร้างกุศลเพื่อจะเป็นที่พึ่งในโลกหน้าวันนี้พวกเราทั้งหลายได้มาทำในสิ่งที่ควรทำทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยการให้ทานบุญกฐินถวายบุญกฐินกันพวกเราทั้งหลายก็ จงระลึกถึงบุญถึงกุศลแม้ว่ามันจะผ่านล่วงเลยไปเป็นปีสองปีสามปีแล้วก็ระลึกระลึกแล้วสบายใจระลึกว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลเป็นจาคานุสติ ระลึกแล้วก็เกิดความรู้สึกดีใจอิ่มใจมีหวัง แล้วก็เวลาสุดท้ายเวลาเราจะหมดลมหายใจเราพยายามระลึกถึงบุญสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะเป็นเครื่องระลึกเวลาสุดท้ายจิตใจของเราก็จะหายจากความหวาดสะดุ้งหายจากความหวาดกลัวจิตใจของเราจะมีที่พึ่งจิตใจของเราจะมีหวังทำให้เรามีสติในเวลาหมดลมหายใจนะถ้าเรามีสติเวลาตายไปพุทธเจ้าบอกไปสู่คติได้โดยง่ายเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้บุญจะไปกระตุ้นจิตใจของเราให้มีความหวัง ถ้าเราไม่มีบุญไม่มีกุศลเนี่ยไปคิดถึงบาปถึงกรรมคิดว่าเป็นหนี้คนโน้นเป็นหนี้คนนี้คิดแล้วก็เศร้าใจคิดแล้วก็วิตกกังวล หรือว่าเราเคยได้ฆ่ามนุษย์ฆ่าคนฆ่าสัตว์ฆ่าอะไรต่างๆคิดแล้วก็เศร้าใจคิดแล้วก็หวาดกลัวบางทีก็เกิดเป็นภาพนิมิตเจ้ากรรมนายเวรมารับนะเรียกว่ามารับดวงวิญญาณของเราไปขึ้นศาลตุลาการโน่นแหละพญายมโลกนั่นนะบางทีพวกโจทก์พวกอะไรเขาก็เรียกว่ารอรอประท้วงอยู่เวลาเราตายไปมีแต่เจ้าทุกข์เต็มไปหมดคนที่เราเคยฆ่าคนที่เราเคยเบียดเบียนเจ้าหนี้ของเราเนี่ยไปรอพญายมตัดสินอยู่เราก็เข้าสู่ศาลตุลาการของพญายมพญายมก็ถามสอบถามพฤติกรรมที่มันไม่ดีไม่งามอะไรต่างๆมันมีคนร้องทุกข์สัตว์ทั้งหลายเขาไปร้องทุกข์เราก็ต้องไปผ่านระบบการตัดสินนะชั้นพญายม นะเขาก็ตัดสินไปตามกรรมที่เราเคยกระทำนี่แหละเราจะไปโกหกหลอกลวงก็ไม่ได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไปอยู่ที่ใจเขาก็รู้ได้ด้วยพฤติกรรมของเราที่เคยทำเราก็ไปเสวยกรรมในนรกบ้างบางทีก็เป็นกับเป็นกันก็จะพ้นขึ้นมา แต่ถ้าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลมีบุญมีกุศลหล่อเลี้ยงเราไม่ต้องไปผ่านตุลาการด้วยอำนาจบุญของเราไปเกิดในสุคติได้ เหมือนกับคนทำการทำงานอย่างสุจริตนี่แหละเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้วก็มีทรัพย์สมบัตินะเราก็อยู่ด้วยความสบายไม่ต้องให้คนอื่นให้เราทำเอาเองบุญเราก็ทำขึ้นมาเองมันก็เป็นบุญของเราแต่ถ้าเราไม่มีบุญเราต้องได้ขอได้ขอแล้วต้องได้รอญาติอุทิศไปให้อันนี้เราว่าเราไม่มีมันก็เลยได้อาศัยคนอื่นนะเหมือนกับชาวบ้านของเรารอเงินหมื่นนี้นะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะรอให้รัฐบาลเขาช่วยแต่ถ้าเป็นทรัพย์ของเราเราทำมาหากินค้าขายหรือว่าทำเกษตรกรรมเราขายได้เท่าไหร่นั่นเราเป็นทรัพย์ของเราอันเกิดจากการงานนะเป็นสมบัติของเราบุญกุศลนี่ก็เหมือนกันเรายังมีลมหายใจเรายังมีโอกาสเราต้องเราต้องพยายามทำที่พึ่งให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราทุกคน นะถ้าหมดลมหายใจแล้วหมดโอกาสแล้วเราจะเสียใจย้อนหลังมันแก้ไม่ได้นะวันนี้พวกเราทั้งหลายก็ชื่อว่าได้มาทำหน้าที่ได้บำเพ็ญบุญกุศลที่วัดป่าโนนภูทรายอาตมาก็ขออนุโมทนาในกุศลและเจตนาของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายขอให้พวกเราทั้งหลายจงระลึกถึงบุญอยู่บ่อยๆบุญก็จะทำให้จิตใจของเรามีหวังมีจิตใจที่มีความเยือกเย็นอบอุ่นบุญกุศลที่เราทำแต่ละครั้งละครั้งมันจะไปสร้างพลังงานให้ใจของเรานะมีหวังมีความสุขได้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะจงมาช่วยเป็นตบะเป็นเดชะในการกำจัดปัดเป่าทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีไม่งามอุปสรรคทั้งหลายจงหมดไปสิ้นไป ขอความสุขกายสบายใจหรือความปรารถนาในสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นคุณเป็นประโยชน์ทั้งตนเองและคนอื่นขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการเถิด ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโตสเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา